ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งครับ ออกมาข้างนอก อากาศก็กำลังดีครับ กำลังดีเลย <laughs> อากาศบ้านนอก บ้านพอดี บ้านที่พิจิตรนี่ติดถนน ลูกสาว ติดถนนก็ไปมาก็สะดวกเนาะ ถนนดำ อาจจะเป็นบ้านนอกนะ สักเหล็กนี่เป็นบ้านนอกครับ ห่างจากตัวเมือง 17 โล แต่ก็ขับรถแป๊บเดียวเดี๋ยวนี้ครับเนาะ จากพิษณุโลกก็ประมาณ 50 โล ประมาณ 50 โล ขับรถแป๊บเดียว ส่วนมากเวลาไปซื้อของซื้ออะไรก็ เมื่อก่อนก็พิษณุโลก แต่เดี๋ยวนี้ก็พิจิตรก็มีหมดเลยครับ ทุกอย่าง <laughs> โอเคครับ โอเค เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้